โรงเรียนนาดีวิทยา อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนนาดีวิทยา อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ กระทรวงศึกษาธิการ มีผู้บริหารสถานศึกษาที่เป็นนักพัฒนาและมีวิสัยทัศน์กว้างไกล คือ นายทศพร สระแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียน และนาย Somchai Dasri รองผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมคอยให้ความช่วยเหลือและเห็นชอบการบริหารจัดการของสถานศึกษา ด้านอาคารสถานที่ ปัจจุบันมีอาคารเรียนทั้งสิ้น ห้า หลัง อาคารประกอบอื่น ๆ เช่น อาคารอุตสาหกรรม อาคารคหกรรม ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ห้องสมุด ห้องพยาบาล โรงอาหาร หอประชุม เป็นต้น ด้านห้องปฏิบัติการ เช่น ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ห้องเรียนภาษาจีน ห้องเรียนศิลปะ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องซ้อมดนตรี ห้องส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ห้องโสตทัศนศึกษา ห้องปฏิบัติการกลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นต้น ด้านการจัดการเรียนการสอน ได้จัดหลักสูตรตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ ได้ศึกษาวิเคราะห์ความต้องการความจำเป็นของสถานศึกษา ชุมชน สังคม และท้องถิ่น มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความยืดหยุ่นสอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล เน้นผู้เรียนได้คิด วิเคราะห์ และลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้กระบวนการกลุ่ม และแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย พัฒนาบริบทในโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย น่าอยู่ น่าเรียน โรงเรียนนาดีวิทยา มีวัตถุประสงค์ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนานักเรียนทุกคนให้มีคุณภาพตามหลักสูตร เป็นคนเก่ง เป็นคนดี และมีความสุข เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม รู้รักศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น กำกับติดตาม ดูแลช่วยเหลือ สนับสนุนและส่งเสริมนักเรียนอย่างเต็มศักยภาพ เป็นพลเมืองไทยที่มีคุณภาพ มีคุณธรรม จริยธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีจิตสาธารณะ ความภาคภูมิใจและผลงานของโรงเรียนนาดีวิทยา ได้รับรางวัลชนะเลิศ Best Practice ประเภท โรงเรียนที่ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารจัดการและเรียนรู้ และได้รับรางวัลชนะเลิศ Best Practice ประเภทโรงเรียนที่มีการส่งเสริมระบบการนิเทศภายใน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนนาดีวิทยา มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ให้มีคุณภาพ ทั้งด้านการบริหารจัดการ ด้านการบริการชุมชน ให้บริการและให้โอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม เปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยยึดหลักธรรมาภิบาลอย่างมีคุณภาพตลอดไป นาดีวิทยา โรงเรียนของชุมชน เพื่อคนในท้องถิ่น